ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเพชร Free Fire นะครับพี่ก็มีรีวิวจากน้องๆมาให้ดูนะครับนี่นะครับก็เขาไปสุ่มเว็บ GOD Like นะครับก็มารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ขอร้องนะครับเขาก็มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเออพี่ครับผมไปสุ่มแล้วได้นะครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับจากน้องๆที่ได้ในส่วนของเว็บ GOD Like ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นเว็บนะครับที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าใครสุ่มก็ได้นะครับก็ถ้าน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับน้องสามารถล็อกอินได้ทั้ง
Okay.
Facebook แล้วก็สมัครตรงนั้นได้เลยนะครับก็พี่สะดวกเป็น
Okay.
Facebook นะครับพี่ก็สมัครไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บ GOD Like นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน Android แล้วก็ iOS ได้แล้วนะครับก็ในส่วนของบริการนะครับก็มีมากมายนะครับทั้งบัตรเติมเงินทั้งเกมนะครับอื่นๆมากมายเลยครับน้องๆให้เพิ่มเครดิตก่อนนะครับถ้าจะสุ่มนะครับไปที่เพิ่มเครดิตนะครับก็เลือกในส่วนของช่องทางการชำระเงินนะครับพี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับจากนั้นนะครับให้น้องกดคัดลอกนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ
Okay.
True Money Wallet นะครับเมื่อน้องเปิดนะครับให้น้องๆกดวางนะครับเพราะเราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับให้น้องกดวางปุ๊บมันจะขึ้นเบอร์นี้มานะครับจากนั้นให้น้องๆใส่จำนวนเงินนะครับพี่ก็ครั้งนี้เก้าสิบบาทนะครับเมื่อโอนเสร็จนะครับก็ให้น้องบันทึกใบเสร็จแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับจากใบเสร็จนะครับมากรอกที่หมายเลขการทำรายการนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กด
Okay.
success นะครับก็เรียบร้อยนะครับเครดิตก็จะวิ่งเข้ามาตามที่เราเติมนะครับของพี่วิ่งเข้ามาเก้าสิบบาทนะครับเลือกไปในส่วนของเกมที่น้องอยากสุ่มนะครับพี่เล่น
Okay.
Free Fire พี่ก็จะสุ่ม Free Fire นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราไปนะครับแล้วเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับมีประวัติคนได้เยอะมากเลยนะครับกดครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็ครั้งแรกของพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
Okay.
หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับก็เป็นเว็บที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับพี่บอกแล้วนะครับคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับน้องก็ลองไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับนี่นะครับได้ไปแล้วนะครับ
Okay.
หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับง่ายเกินก็คนที่คอมเมนต์ก็สามร้อย สี่ร้อยได้หกสิบแปดบ้างนะครับนี่นะครับได้หกสิบแปดก็มีนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันเป็นเว็บสุ่มนะครับไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับได้อีกแล้วนะครับเออเป็นไงอ่ะก็คนไหนที่ได้เยอะๆนะครับก็แนะนำให้หยุดก็ได้นะครับ นี่นะครับสามร้อยสี่สิบสี่นะครับก็ส่วนมากจะได้หกสิบแปดเพชรแล้วก็สามร้อยสี่สิบสี่นะครับแจ็คพอตก็
Okay.
สามพันหกร้อย โอ้โห ไม่ได้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็หยุดก็ได้นะครับนี่นะครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับก็สำหรับคนไหนที่อยากสุ่มแล้วก็โชคดีแบบเพื่อนนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GOD Like นะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับคนไหนที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นั่นเองนะครับอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับพี่บิ๊กสุดหล่ออะไรประมาณนี้ครับเออคนไหนที่เป็น
Okay.
เอฟ ซี ตั้งแต่ศูนย์ sub นะครับจนถึง เก้าหมื่น subscribe ตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องมากๆนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกเพชรมาแน่นอนนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับยังไม่ได้ประกาศผลผู้โชคดีนะครับเพราะว่าจะประกาศตอนหกโมงเย็นนั่นเองนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับไปร่วมกิจกรรมที่คลิปนี้ได้นั่นเองนะครับเออก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะครับประกาศผลตอนหกโมงนั่นเองนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของปืนอัปเกรดเลเวลกระบอกต่อไปนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ
Okay.
famas Kabuki นั่นเองนะครับก็มี spoil หลุดออกมาทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาก่อนเลยนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับ
Okay.
อัปเดตเข้ามานะครับเป็นในส่วนของ Diamond Royale นะครับชุดผู้หญิงนะครับชุด Cyber Reality นั่นเองนะครับก็อัปเดตเข้ามานะครับมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็แต่งหน้านั่นเองนะครับในส่วนของอ่า Lucky Royale แบบนี้นะครับก็การันตีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนั่นเองนะครับขณะที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับถือว่าเป็นชุดแจกฟรีนะครับที่สวยมากๆเลยนั่นเองนะครับก็มาจัดกันนะครับเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูนะครับน้องๆก็กิจกรรมนี้นะครับพี่มีบัตรฟรีอยู่ยี่สิบสี่ใบนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับว่ายี่สิบสี่ใบนะครับเราจะได้หรือเปล่านะครับเออแบบโชคดีได้อะไรประมาณนี้ครับก็แนะนำน้องกดสิบบวกหนึ่งนะครับอึ๊บโอ้ยมีสีทองสองอันนะครับน้องๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับอันที่เก้านี่แพ็คไซเบอร์เดรียทรีนะครับได้มาแล้วนั่นเองนะครับนางฟ้าไซเบอร์นะครับก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่ก็ใช้บัตรไปแค่สิบใบเองนะครับน้องๆเออคนไหนที่ได้ชุดนี้ฟรีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสิบใบก็ออกแล้วนะครับคนไหนที่เป็นสายผู้หญิงนะครับแล้วก็อยากได้ชุดนี้นะครับมาลองสุ่มกันได้นะครับสะสมนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนของ Lucky Royale นะครับชุด Go Royal นะครับอัปเดตเข้ามาเป็นในส่วนของชุดผู้ชายนั่นเองนะครับ Blue Skin นั่นเองนะครับ Blue Blue Sit อะไรประมาณนี้นะครับอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับรองเท้าก็ธรรมดานะครับทรงผมแอบเท่นะครับเออเป็นสีน้ำตาลนะครับไม่ใช่สีดำนะไกลๆสีน้ำตาลนะครับโอเคครับก็สองร้อยห้าสิบแต้มลัคกี้นะครับเพื่อการันตีในส่วนของชุดนี้นะครับก็ได้น่าน่าจะได้อยู่แล้วนะครับน้องๆ ยังไงก็ได้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับคนไหนที่อยากสะสมนะครับก็มาสะสมได้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าพี่จะหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับอือหือออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ยังนะครับ แล้วก็ใช้ตังค์แล้วนะครับ สามพัน นะครับ โอ้โห สามพัน รับมาให้หมดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วนะครับ อือหือ ยังไม่ได้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ สำหรับเซตนี้นะครับ Blue Six นั่นเองครับ Royalty อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ สะสมอีกหนึ่งชุดนะครับ ในซีซั่นนี้นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่พี่จะอัปเดตนะครับ แต่งตัวคาบุกิมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปดูในส่วนของปืนอัปเกรดเลเวลคาบุกิกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเปิดตัวกันก่อนนะครับ
Okay.
ก็หลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับวิดีโอเปิดตัวสำหรับปืนอัปเกรดเลเวลกระบอกต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเลเวลหกเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ นี่ก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับ น้องเคยเห็นกันทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าทางเมื่ออัพเต็มเลเวลเจ็ดนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ มาดูเลเวลหนึ่งกันนะครับ นี่เลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลสามนะครับ เลเวลสี่ หก เจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็เรียงไม่ถูกนะครับ เออ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ นะครับ ห้าหกนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของ skin ปืนนะครับ ก็ในส่วนของค่า stat นะครับ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาอะไรมากนักนะครับ แต่ในส่วนของท่าทางนะครับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆนะครับ แล้วก็วิดีโอเปิดตัวนะครับ อัปเดตเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณเดือนกุมภานะครับ พี่คิดว่าน่าจะประมาณเดือนกุมภานะครับสำหรับ
Okay.
Famas Kabuki นั่นเองนะครับ ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ ก็โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปส่องไอเทมนะครับในเซตคาบุกินะครับ ว่าในส่วนของไอเทมแต่ละชิ้นนะครับ มีเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับสำหรับ ice wall คาบุกินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเซตคาบุกินะครับ ก็อันนี้นะครับ ice wall นะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ แค่ paint สีนะครับ แล้วก็ตาสัญลักษณ์บุกิเท่านั้นเองนะครับ เออ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ airboard นั่นเองนะครับ หรือว่าสเก็ตบอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตราคาบุกินะครับ ในส่วนของร่มชูชีพนะครับ สัญลักษณ์คาบุกินะครับ นี่ แล้วก็ดาบไขว้นั่นเองนะครับ ก็เป็นร่มชูชีพนะครับ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเลเวลหนึ่งนะครับ สวยมากๆนะครับ น้องๆกระเป๋าชิ้นนี้นะครับ อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับ ไปดูในส่วนของเลเวลสองนะครับ นี่เป็นแบบมือคาบุกินะครับกำลังจะถอดหน้ากากหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ เออ นะครับ นี่ ก็อันนี้จะเป็นอัญเชิญเลเวลสามแล้วนะครับสำหรับกระเป๋าคาบุกินั่นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ใช้ได้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ที่ต้องใช้แน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของกล่องศพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องศพที่วางคาตานะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เซตคาบุกิเลยนั่นเองนะครับ สีขาวแล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเซตคาบุกินะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าวิดีโอเปิดตัวอัปเดตเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบท่าแยกนะครับ นี่นะครับอัญเชิญคาบุกินะครับเออนี่เรียบร้อยนะครับก็นี่จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับเซตคาบุกิทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของปืนอัปเกรดเลเวลคาบุกิกระบอกต่อไปนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็ เวลาสุ่มนะครับก็ใส่ชุดคาบุกิไปสุ่มนะครับเพื่อแบบเออเป็นตรีมคาบุกิอะไรเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ในส่วนของไอเทมก็มีประมาณนี้นะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับก็หาข้อมูลได้ประมาณนี้นะครับเครดิตก็ตามในคลิปเลยนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้นะในส่วนของคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนั่นเองนะครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะครับประกาศผลหกโมงเย็นนะครับเออคนไหนที่ได้ก็ติดต่อมารับเพชรพี่ได้เลยนั่นเองนะครับในคลิปที่แล้วนะครับในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางทางเรียกมาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ
เอช คิว ไฟว์ Channel